เนี่ยอันนี้เราเล่นเป็นอีนี่ อี อีมิลี่ ก็แค่ของนะ อ่ะ มีป้ายด้วย อ้า กระตุก จะขี่ อ่ะฉันได้ขี่มาแล้ว ไงต่อ ฉันได้ขี่แล้ว อันนี้คืออะไรวะ This is a lock. เออ กูรู้ว่าล็อก เออ ก่อนไม่ออกเออ อันนี้คืออะไรอะ สวัสดี สวัสดี น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้าง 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 น้องเคยเห็นเมืองคงงวงช้างหรือเปล่า เซฟ เซฟเพื่อน เออ สวัสดี สวัสดีกี่รอบแล้วเนี่ย เราจะทำตามสัญญา อะไรวูฮี เฮ้อเราชื่อวูฮี คนญี่ปุ่นเหรอ วูฮี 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 น้องเคยเห็นวูฮีหรือเปล่า อ้าเข้าไม่ได้ อะไรเยอะอย่าเป็นผี น้องนี้ไม่พอ ไม่พออะไรล่ะ ไม่เอาแล้ว น้องกลัวแล้วแก อี เร็ว สาม เป็นเกมใหม่ล่าสุดนะ ที่ไม่รู้ว่ามันคือเกมอะไร เพราะไม่เคยเล่นเอง นี่เหรอ เออ โรงเรียน เนอะ มันจะรออยู่ตรงนี้นะ ไอ้ปริศนาข้างล่างเหรอ <laughs> แม่กวนตีนใช่ไหม <laughs> อืม โอ้ย ออยอ่ะ อืม มีของด้วย อืม อยากรู้ว่าตรงนี้มันคืออะไร สามสิบ Not something Not something เลยเว้ย not something คืออะไรวะ จากจุดนี้เราจะเข้าไปในนี้กัน ฮะอะไร สมุดมันคือ save ใช่ เรารู้เราอ่านแล้ว save ไปดิ อันนี้คืออะไรวะ เออ ไม่รู้อ่านไม่ออกเอาช่างมันเถอะ ห้องน้ำชายผู้หญิงห้ามเข้า ทางนี้ไม่ทางไปต่อ หลัก เงอะ ล็อกอีกแล้วโรงเรียนบ้านใครเปิดให้เด็กนักเรียนเข้าวะ นิดอีอ่ะหลัก ล็อก เอ้ยทำไมตรงนี้แล้ว ล็อก สวัสดีครับ ล็อก ล็อกครับ ผมล็อก ล็อก ล็อกล่ะ เคยเห็นล็อกอ่ะเปล่า ฮะ ใช้คำว่าอุดอ่ะ เสร็จแล้วต้องหาอะไรมาอุดมันแล้วสินะ อืม เอ้ยลงมาทุกบานเลย อืม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อัดอยู่นะครับ เมืองครับ ไม่ตอบ
ไอ้ตุ๊ก
ใครตูดดำ เขาตูดออกจะขาว น้ำไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้ย แหลกเหลือเกิน ไม่มีโอ้โหห้องน้ำมันว่างนะโรงเรียนหุย โรงเรียนนี้อะ เฮ้ยเจ้า เออมันหายไป เราจะทำตามสัญญา อึจะอึกะเบาเสียงแป๊บ ใช่ ในห้องไหนอะ มันจะเป็นห้องแถวๆนี้ อ้ายกลัวห้องหลังล่ะ อุ้ยสองห้องสุดท้าย เจออ้า มันคือเด็กเว้ย อย่าคิดเยอะ โอเค ขอบคุณนะคะ เมื่อคุณอันใหญ่หลงจริงๆ เสียงอะไรวะ โอ้ชีวิต แล้วเข้าไปอ่ะ อีอันล็อก กระเป๋ามีอะไรมั่ง มีกุญแจว่ะ อืม ของเรืองแสง แต่อันนี้คืออะไรอ่ะ ชั้นใต้ดินเหรอ อืม มีอะไรวะ กุญแจ อ้ากุญแจนั่นคือชีวิต เอ้าจังหวะอึอย่าเดี๋ยวเสียลิขสิทธิ์ มาครับ เมือง มันกำลังจะมาแล้วครับ <gasps> มันมาแล้วครับ <laughs> อึไม่กล้าเดิน save แป๊บ เกมแบบนี้ save บ่อยธรรมดา เออ มันยังอยู่ save ไปอีก แต่ได้กุญแจ อีอันล็อก ที่หาอะไรไม่ขายแล้วล่ะ เนอแล้วห้องน้ำชายจะมีอะไรปะ อู้ไม่กล้าเข้าห้องน้ำชายน่ากลัวสุดแล้ว โอ้ย อืมไม่ได้ ง้อเกมปริศนา น่ากลัวที่สุดในบรรดาเกมผีละ เงอะ ดนตรีนั่นคือชีวิตอะจังหวะคอยคิดเจาะเจาะ ให้ชีวิตก้าวไกลเจาะเจาะ เอ๊ะ เจออะไรอีกล่ะทีนี้ ได้รับคีย์ คีย์อะไรอีกละโอ้ เอ๊ะกุญแจเยอะมาก ขากลับลองดอกนี้แล้วกัน ขากลับน่ากลัวสุดละ อืมใช้ไม่ได้ รู้แล้วครับว่าล็อก มันจะมีกุญแจไหนที่กับผมใช้ได้ไหมครับเนี่ย อ่างั้นเอาวันนี้ผมงงมากเลยครับผมนะจุดๆนี้ผมขอ จบนะครับผม จบดีป่ะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย จะจะจบดีกว่าครับ ขอบคุณครับ ที่ชมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับ